สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันที่สิบห้าแล้วนะครับผมนะครับของ เดือนเมษาครับผม ครับก็ยังอยู่ในช่วงสงกรานต์อยู่นะครับ วันนี้เราก็มา อัปเดตไม้นะครับผมนะฮะ ราคาเบาๆให้นะครับผมนะครับ ในช่วงกุศสงกรานต์นะครับ ก็ ค่าจะส่งก็จะอยู่ที่สามสิบบาทคงเดิมนะครับ คุณลูกค้าที่ เอฟ ไว้คลิปสองคลิปที่ผ่านมาของผมนะครับก็จะ ไม่มีค่าส่งแล้วนะครับผมนะครับก็ สามารถ เอฟ เพิ่มเติมได้เลยนะครับผมนะครับ ศูนย์ เก้า สี่นะครับ เจ็ด สอง เก้า สี่ สาม แปด ห้านะครับ บริการปลายทางก็ห้าสิบบาทนะครับผมนะครับสำหรับคุณลูกค้าใหม่ที่ผ่านเข้ามานะครับผม เอฟ กี่ต้นก็ได้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง อัษฎาวุฒิบอนสีด้วยนะครับผมนะครับ ถ้าเกิดท่านใดลูกค้าท่านใด ที่โอนก็ โอนเพียงสามสิบบาทนะครับค่าส่งครับผมเหมาเหมาครับผมช่วยกันนะครับผมนะครับ พ่อค้าก็ เริ่มเริ่มต้นก่อนเลยนะครับผม นี่เป็นไม้เมล็ดนะครับผมครับ ไม้เมล็ดนะครับ ผมจะแบ่งหน่อนะครับผมนะฮะ แบ่งหน่อของต้นนี้นะครับผม ครับ แบ่งให้สองหน่อนะครับผมนะฮะแหล่ไม้ สร้างหัวแล้วนะครับผม เอ่อมีเขี้ยวมีอะไรเพียบแล้วครับผมแต่คราวนี้ เราต้อง ต้องพิจารณาดูนะครับเผื่อหน้าไม้ไปโดนที่ว่า เอ่อ โดนใจนะครับอาจจะ ช่วงปลายปีเขา หน้าไม้อย่างนี้เขา ชื่นชอบกันขึ้นมานะครับผมเนี่ยก็จะได้จำนวนออกนะเพราะว่าเป็นหน่อนะครับผมและหน่อใหญ่ๆนะครับผมนะล้นกระถางหกเลยนะครับผมแบ่งให้กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเป็นหน่อที่แยกออกมาจากต้นนี้นะต้นนี้ก็ยังติดดอกอยู่นะครับผมนะครับ นะหรือท่านใดจะจะเอาไป ทั้งครอบครัวก็ได้นะครับแต่อันนี้ผมมีอยู่สามสี่หน่อนะครับผมหน่อใหญ่ๆจะเริ่มทำจำนวนเหมือนกันนะฮะ ครับ ก็แบ่งแบ่งหน่อละร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะหน่อจะดูเหมือนว่าจะยังไม่ค่อยเกร่งนะครับผมนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่า อันนี้ไม้เป็นปีเลยนะครับผมนะครับ นะ รวมๆสองปีแล้วแหละครับผมนะฮะแต่อันนี้เขาแยกหน่อออกมานะครับได้แยกหน่อได้นานแล้วล่ะครับนะฮะก็แบ่งให้นะครับนะฮะกุศลการนะครับหน่อละร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นะครับต่อมาก็เป็น เป็นไม้เมล็ดนะครับผม ไม้เมล็ดแยกหน่อนะครับผม นะครับไม้เมล็ดแยกหน่อนะฮะ หน่อละ หน่อละหนึ่งร้อยนะครับผมผมแบ่งให้หน่อละหนึ่งร้อยนะครับผมอันนี้อันนี้จะ ใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่าเราเอาไปเข้าตู้เนาะครับผม นะฮะก็หน่อละร้อยห้าสิบบาทเอ้ยหน่อละหนึ่งร้อยพอครับผมนะฮะ ครับต่อมาเป็นไม้ใหม่นะครับนะฮะที่กำลังโปรโมทอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นขมิ้นนะครับขมิ้นตองอ่อนนะครับผมตัวนี้เป็นตัวหน้าแผงนะครับผมนะครับอยู่ในกระถางหกนะครับขมิ้นตองอ่อนนะครับผมแบ่งอยู่ที่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนี่แบ่งเบาแล้วนะครับผมนะฮะ เพราะราคายังอยู่ที่ มีแรกเขายังอยู่ที่พันกว่าบาทอยู่เลยนะครับผมนะฮะ ครับขมิ้นตองอ่อนนะครับผมหน้าสวยฉ่ำเลยนะฮะ นะครับ ต่อมาก็ เอาแบบ ที่ ลูกค้าสบายใจนะครับอันนี้เป็น ยังไม่เอฟก็ไม่เป็นไรนะครับนะฮะแต่ผมเอามานำเสนอนะครับผมเป็นกล้องธรณีนะครับหน้าสวยๆนะครับผม เนี่ยตัวนี้ หน้าสวย สวยจริงครับผมนะฮะกล้องธรณีแล้วก็หลอดใหม่เดินมาแล้วนะครับผมนะฮะกำลังจะ กำลังจะเปิดนะครับ ก็เหลือง สวยเลยนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมนะฮะ นะเผื่อท่านใดเห็นอนาคตนะครับผมนะฮะ ว่าจะไปต่อนะครับอันนี้เป็นราคาไปต่อเลยนะครับนะฮะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับก็ <coughs> สองใบตอนนี้ก็ยัง ถึงจะลงแล้วนะก็ยังอยู่ที่แปดเก้าร้อยนะครับผมสองใบนะครับแล้วก็หน้าต้องหน้าต้องแบบ ฉ่ำๆเทพๆอย่างนี้นะครับห้าร้อยห้าสิบนะครับอ่าลองเช็คราคาดูนะครับผมนะฮะไม้ rare item กล้องธรณีนะครับผม ต่อมาก็เป็น rare ตัว <coughs> ตัวเก่าลงมาหน่อยนะครับ อยู่ในกระถางสี่นะลูกค้าก็แบ่งอยู่ที่ <coughs> ไปแปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาทนะครับ กระถางนี้นะครับเป็นเหนือดวงนะครับผมต่อมาก็เป็นลูกของอสงไขยนะครับผมลูกของอสงไขยนะฮะเป็นไม้เมล็ดนะลูกค้ากับศิลาหุ้มทองนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับผม ต่อมาเป็นลูกของฮาราบาลาอยู่ในกระถางแปดนะครับดู detail นะครับผมนะครับอันนี้เป็นแม่พันธุ์นะครับผมในกระถางแปดนะครับ ครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม <coughs> สองร้อยห้าสิบบาทอันนี้เป็นราคาทุนของพ่อค้าเลยนะฮะให้เอาไปต่อนะครับผมเผื่อท่านใด นะมีโอกาสมากกว่าผมนะครับผมนะฮะผมได้แค่นี้จริงๆครับนะสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะฮะ ไม้เมล็ดจะด่างเหลือง ด่างขาวนะครับผมนะฮะ คง เป็นลูกของ เจ้าขุนนะครับผมกับศิลาหุ้มทองนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมกระถางนี้แบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะครับ เป็นหน่อทั้งคู่เลยครับแล้วก็ใหญ่เลยนะครับผมต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดใบกลมนะครับผมแบบนี้นะฮะ นี่ก็งานหัวนะครับคุณลูกค้าครับ นะฮะ ก็ท่านใดจะเอาไปก็แบ่งอยู่ที่ เอาไปเก้าสิบบาทนะครับผมเก้าสิบบาทนะฮะเผื่อใครไปต่อได้นะครับผม ต่อมาก็เป็นโรสนะครับผม โรสแม่พันธุ์นะครับผมนะฮะแม่พันธุ์นะฮะ แบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม กระถางนี้ก็เป็น เอ่อไซส์ใหญ่เนาะ เอ่อดาวประกายพฤกษ์นะครับผมดาวประกายพฤกษ์แบ่งเจ็ดสิบบาทนะครับผมดาวประกายพฤกษ์นะครับเป็นแม่พันธุ์นะฮะ เพชรบูรณ์นะครับผมเพชรบูรณ์นะฮะ เผื่อท่านใดจะเอาไปเก็บดอกเนาะดอกเข้ามานะฮะทันอยู่ครับอีกประมาณสิบกว่าวันก็ ทันอยู่นะครับผมนะฮะเพชรบูรณ์นะครับผมนะฮะ เพชรบูรณ์กระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ ก็หัวนี่ผ่าแบบได้เลยนะฮะได้นะฮะกระถางนี้นะครับเป็นแม่พันธุ์นะครับดอกออกนะครับผมเพชรบูรณ์นะครับผมใครจะไปผ่านะครับผมแบ่งอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเพชรบูรณ์นะฮะ ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผม ไม้เมล็ด ไม้เมล็ดกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ เอาไปห้าสิบบาทนะครับผมไม้ด่างของอาจารย์ปอนะครับผมและยังไม่มีชื่อนะครับ ต่อมาก็เป็น เอ่อกระถางนี้เป็น เพชรเพชรราชานะครับผมเพชรราชานะฮะเพชรราชาแบ่งอยู่ที่สี่สิบบาทนะครับผม สี่สิบบาท ใบหอกใบหอกด่างม่วงนะครับผมใบหอกด่างม่วงแบ่งสี่สิบบาทนะครับผมนะครับ กระถางนี้ก็เป็น เท้าแสนปมนะครับผมสี่สิบบาทนะครับผมเท้าแสนปมนะครับ สี่สิบบาท กระถางนี้เป็นจอมเวทนะครับผมจอมเวทจอมเวทนะครับเขายังเล่นกันอยู่แพงนะฮะกระถางนี้นะครับจอมเวทแบ่งอยู่ที่ เอ่อ แปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาทนะครับ นี่ก็นี่ก็อีกต้นนะครับผม จอมเวทนะครับผมนะเป็นไม้พันธุ์ใบยาวหน่อยนะครับผมเป็นด่าง นะฮะ แปดสิบบาทนะครับผม ต่อมาก็เป็น ไม้เมล็ดนะครับไม้เมล็ดกุมภกันนะครับผมไม้เมล็ดนะครับนะฮะเธอจะเปิดด่างนะครับผมนะฮะตอนนี้เป็นหน่อด้วยนะครับแบ่งอยู่ที่ เอ่อ สี่สิบบาทนะครับผมสี่สิบบาทเป็นหน่อครับผม ต่อมาก็เป็น เอ่อ กระถางนี้เป็น เพชรสุวรรณโชตินะครับผมเพชรสุวรรณโชตินะฮะแบ่งให้สี่สิบบาทนะครับผมนะฮะ ครับเป็นใบหอกนะครับเป็นใบหอกลูกมณีล้อมเพชรนะครับผมนะครับแบ่งสี่สิบบาทนะครับผม อ่าตัวนี้เป็นไม้ใหม่นะครับผมนะฮะ คือเขาขายกันอยู่สองร้อย สองร้อยห้าสิบนะครับผมฟอร์มนี้นะฮะคือ เป็นพระแสงขันนะครับผมพระแสงขันนะฮะ พระแสงขันด่างสวยมากนะครับผมนะฮะ ครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ร้อยหกสิบบาทนะครับผมพระแสงขันนะครับ คือเอาแบบราคาเอาสิบบาทเองครับนะซื้อมาเหมือนกันครับ ต่อมาก็เป็น อันนี้เป็นไก่ศิลานะครับผม ไก่ศิลานะครับผมนะฮะแบ่งสี่สิบบาทนะครับผมไก่ศิลานะครับ <coughs> ไก่ศิลามีหลายหน้าอยู่นะครับผมนะอันนี้ก็เป็นอีกหน้าหนึ่งนะคือเป็นไม้ตระกูลไก่นะครับผมอันนี้ด่างยังไม่ไม่ค่อยจัดนะเอาไว้ก่อน ต่อมาก็เป็นไม้ของเฮียชัยนะครับผมไม้แยกหน่อนะครับกระถางนี้เป็นไม้ด่างนะครับใบหอกนะครับผมนะครับแบ่งสี่สิบบาทนะครับผม <coughs> ใบไผ่กัดสีนะครับผมสีนวลๆอย่างนี้นะครับผมใบไผ่กัดสีนะ ครับแบ่งอยู่ที่สี่สิบบาทนะครับผมสี่สิบบาทครับ ต่อมาก็เป็น เอ่อ ไม้แยกหน่อนะครับเป็นไม้ใหม่อยู่นะครับคือ กิษณมนตานะครับกิจกิจมนตานะครับผมนะฮะกิจมนตานี่เป็นแยกหน่อนะครับผมแบ่งแปดสิบบาทนะครับเป็นหน่อนะครับ มี ก็มีอยู่ สองสามหน่อนะครับผมนะฮะที่เก็บไว้นะครับนะ กิจกิจมนกิจมนตานะครับผมนะครับ ครับแบ่งอยู่ที่ แปดสิบบาทนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูพริกชมพูนะครับผมพริกชมพูครับพริกชมพูแบ่งอยู่ที่ แบ่ง แบ่งเจ็ดสิบบาทนะครับผมเจ็ดสิบบาทนะครับ ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะฮะมณีลักษมีนะครับไม้เมล็ดนะครับผมนะครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาท ไม้เมล็ดใบกลมนะครับผมไม้เมล็ดใบกลมนะครับแบ่งหกสิบบาทนะครับผมหกสิบบาทนะครับไม้เมล็ดใบกลมด่างนะครับ นี่ก็ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดพร้อมผ่านะครับผมไม้เมล็ดพร้อมผ่าเลยนะครับผมนะครับพร้อมทำจำนวนนะครับ ไม้แบบนี้นะครับผมนะฮะ ครับด่างสวยนะครับผมนะฮะ ครับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทอาจจะมีราคานิดนึงนะครับผม ครับ เป็นไม้เมล็ดด่างนะครับผมไม้เมล็ดด่างนะครับ ครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็น เป็นไม้เมล็ดศิลาหุ้มทองนะครับผมไม้เมล็ดศิลาหุ้มทองนะครับ แบ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผม ต่อมาก็ เป็นใบพัดด่างนะครับใบพัดด่างนะครับครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาทนะครับ ใบหอกกัดสีนะครับผมใบหอกกัดลายกัดสีนะครับงานกระดูกนะครับผมนะครับแบ่งอยู่แปดสิบบาทนะครับผมผมแบ่งแปดสิบบาทนะครับไม้แม่พันธุ์นะครับผมนะฮะใบทรงนี้นะฮะจะทรง ใบหอกนะฮะแล้วเป็นงานกระดูกนะครับผมนะฮะครับแบ่ง แปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาท นี่เป็นไม้เมล็ดนะครับไม้งานหัวนะครับผมกระดูกแบบนี้นะฮะ ครับกระถางนี้ก็แปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาทนะครับ น่าจะเป็นไม้เมล็ดวังทองนะครับผมนะฮะ ลูกวังทองนะฮะครับ ผมก็เอามาจากสวนเพื่อนเพื่อนๆอีกทีนะฮะ เออ กระถางนี้นะครับ ครับเป็นตัวแผงนะลูกค้าเป็นตัวแผงนะฮะ ครับแบ่งเจ็ดสิบบาทนะครับผมอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับผมเหลือน้อยแล้วนะครับราคานี้นะครับเป็นแบบสงกรานต์นะครับดูดูพื้นใบนะครับนะฮะ พื้นใบก็จะมีแดง เขียวปนม่วงนะครับผมนะฮะ ก็จะเป็นตัวแผงของอุทยานหลวงนะครับผมนะฮะเอาไปลุ้นดูนะครับผมให้เจ็ดสิบบาทนะครับ ไม้เมล็ดนะครับไม้เมล็ดนะฮะนี่ก็ลูกมณีลักษมีนะลูกค้านะครับผม ลูกของมณีลักษมีนะครับแบ่งอยู่ที่หกสิบบาทนะครับผม หกสิบบาทนะครับผมนะฮะ ใบยาวนะลูกค้า สะโพกใบยาว ตอนโตนะครับผมนะฮะ แม่เขาติดดอกเลยไม่ได้เอามาให้ดูนะครับ ครับเอ่อ หกสิบบาทครับผมนะฮะ แม่บ้านไม่อยู่ครับ ครับไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดนะฮะ ไม้เมล็ดกระถางนี้เป็นไม้ใบกลมนะครับก้านแข็งๆนะครับผมนะฮะ ครับดูนะครับผมนะครับ หลอดใหม่มาเปิดด่างกลมแล้วก็ก้านแข็งนะครับผมนะครับ ครับแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับตัวนี้นะ
ชมพู ชมพู
ครับเดี๋ยวมาดูใบหอกนิดนึงนะครับ อ่า ผมแบ่งใบหอกดำนะครับผมเนี่ยโอ้ ติดดอกซะด้วยนะฮะ อ่ะอันนี้ฟอร์มกอนะครับผมฟอร์มกอนะฮะคุณลูกค้าครับ ได้ไปก็ สี่ต้นห้าต้นนะครับรวมแม่นะครับผมนะครับ สี่ต้นห้าต้นรวมแม่นะครับผมแบ่งอยู่ที่ เอ่อเอาไปแยกเอานะครับผมนะฮะ กระถางนี้นะครับเป็นบอนใบหอกนะครับ ครับแบ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมคุ้มๆเลยนะครับผมนะฮะ คือเป็นหน่อแล้วหัวจะใหญ่นะครับผมอันนี้แม่เหลือเอ่อแม่แม่อยู่ใบเดียวนะครับผมโดนแย่งอาหารนะคุณลูกค้าต้องไปแยกเอานะครับผมนะ ครับ นะครับร้อยห้าสิบบาทคุ้มๆนะครับผมแยกหน่อก็เฟี้ยวแล้วครับ อันนี้ไลฟ์ไปแล้ว มาดูทางนี้บ้าง โอ้โหเวลาเดินไวจริง <coughs> ครับ เอ่อพระรามแผงสอนนะครับผมนะฮะพระรามแสงสอนนะครับ กระถางนี้นะครับผมแบ่งอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทเป็นหน่อครับผมนะฮะ พานทะเลนะครับผมพานทะเลตัวนี้อยู่กับผมมาปีกว่าแล้วนะลูกค้าพานทะเลหัวเบ้อเร่อเลยนะครับผมนะครับ แบ่งให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยบาทนะครับผมพานทะเลนะครับไม้ ไม้งานหัวครับผมนะฮะ ต่อมาก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะติดเหลืองด่างเหลืองนะครับผมนะฮะไม้เมล็ดนะครับ ครับกระถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ ก็เป็นไก่ศิลานะครับผมนะฮะก็แบ่งอยู่ที่ เอ่อเอาเก้าสิบบาทนะครับผมนะฮะ เกาะเกร็ดนะครับผมเกาะเกร็ดแผงนะครับเกาะเกร็ดแผงกระถางนี้แบ่งให้อยู่ที่เก้าสิบบาทนะครับผมเก้าสิบบาทนะครับเกาะเกร็ดแผงนะฮะ อยู่ในกระถาง ห้าแล้วครับผมนะฮะ เอ่อพระแม่ปัทมาวดีนะครับผมพระแม่ปัทมาวดีนะครับ สวยๆนะครับผมนะฮะใครก็ พอรู้ราคาอยู่นะเห็นเขาไลฟ์ขายกันอยู่นะครับนะฮะผมแบ่งให้อยู่ที่ เอาไปแปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาทนะครับผมนะฮะพระแม่ปัทมาวดีก็เป็นไม้ใหม่อยู่นะครับผมนะครับ มีเนียนนะครับผมมีเนียนลุ้นนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่ มีเนียนนะครับเอาไปลุ้นดูนะครับผมนะครับไม้ใบกลมนะครับเอ่อแบ่งเก้าสิบบาทนะครับผมเก้าสิบบาทมีเนียนนะครับผมนะ เอ่อบูเบิร์ดนะครับผมบูเบิร์ด บูเบิร์ดนะครับบูเบิร์ด บูเบิร์ดเอ่อใบจะมีตำหนินิดนึงเป็นใบเบี้ยนะครับผมบูเบิร์ด บูเบิร์ดแบ่งให้อยู่ที่ เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับบูเบิร์ด หนุมานประสานกายนะครับแม่พันธุ์นะครับผมผมเตรียมจะผ่านะลูกค้า ก็เลยว่า อายุเขาเป็นปีแล้วแหละนะครับผมนะฮะแล้วเขาอยู่ข้างนอกก็จะประมาณนี้นะครับผมหนุมานประสานกายนะครับแบ่งกระถางละ กระถางละเจ็ดสิบบาทนะครับผมเจ็ดสิบบาทนะครับแม่พันธุ์อยู่ในน้องอยู่ในกระถางหกนะครับผมนะฮะหัวใหญ่ๆนะครับผมนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับต่อมาก็เป็น อันนี้จะมีงานหัวนะครับที่เอาขึ้นจากแปลงนะครับนี่ก็เป็นไม้เมล็ดนะครับผม หัวใหญ่นะครับผมนะฮะ เอ่อ อันนี้ก็ไม้เมล็ดนะครับผมไม้เมล็ดตัวนี้เป็น เป็นตระกูลใบกลมนะครับผมนะครับแล้วก็เป็นเต็มตระกูลด่างนะครับผมนะฮะได้ไปสองต้นนะครับเพราะว่า คือเอาหัวใกล้กันไม่ได้เลยนะครับหัวเขาใหญ่นะครับผมเดี๋ยวคุณลูกค้าไม้หน้าแบบนี้นะครับ ก็จะขอมีราคานิดนึงก็เพราะว่าสองต้นนะครับพ่อค้าแบ่งให้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบนะครับผมตกต้นละร้อยกว่าบาทนะครับผมงานหัวนะครับผมนะฮะ เอ่ออันนี้ก็น่าแปลกดีนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็น นะครับคือเอาไปทำจำนวนทั้งคู่นะครับผมนะฮะ นะฮะสองร้อยห้าสิบนะครับผม นี่ก็งานหัวนะครับไม้เมล็ดนะครับ นะฮะงานหัวไม้เมล็ด เม็ด จะเหมือนพัทยาก็ไม่เชิงนะครับผมเขายัง ดูไม่ออกนะครับผมกระถางนี้นะครับขออยู่ที่ เจ็ดสิบบาทนะครับนะฮะ อันนี้ก็ติดดอกนะครับผมหัวใหญ่ๆนะครับผมเอามา ครับ มณีล้อมเพชรนะครับผมมณีล้อมเพชรนะครับอันนี้ขอเวลาผมนิดนะครับผมมณีล้อมเพชรเอ่อเอาไปสามสิบบาทนะครับผมนะครับ สาวนครชัยศรีนะครับผมนะครับสามสิบบาทนะครับผม อันนี้เป็น มนทศพิษนะครับผมมนทศพิษนะฮะ ก็แบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับผมมนทศพิษเป็นไม้ใหม่นะครับ นี่เป็นเพชรพระนครนะครับผมนะฮะแบ่งแบ่งอยู่ที่ ห้าสิบบาทนะครับผมกระถางห้าครับผม เอ่อผีตะโขนนะครับผมเป็นตัวแผงนะครับผมสามสิบบาทนะครับผีตะโขนแผง ต่อมาก็เป็น เรนูนะครับผมเรนูนครนะครับผมไซส์ใหญ่ๆนะครับ เอ่อเรนูนครนะครับผม คือผมไม่แน่ใจนะครับต้นนี้นะจะเป็นเกาะเกร็ดหรือว่าเป็นเรนูแต่เป็นแม่พันธุ์นะครับผมนะฮะแบ่งให้อยู่ที่แปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาท โชคล่ำซำนะครับกระถางห้านะครับโชคล่ำซำพาเทลนะครับผมนะฮะพาเทลก็ยังเล่นอยู่แพงนะครับผม นะฮะกระถางนี้นะครับ คือ แบ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบบาทนะครับผมนะฮะ เลกาซี่นะครับผมเลกาซี่นะฮะเลกาซี่ กระถางนี้นะครับ แบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับผมแปดสิบบาทเลกาซี่นะฮะ ต่อมาก็เป็นไม้ ออกจะเป็นใบหอกนะไม้เหลืองแล้วนะครับผมนะฮะ หอกทองทองนะฮะกัดสีแบบนี้นะครับผมนะครับ ก็แบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับงานหัวครับผมแต่อันนี้จะมีมีหน้าแข้งนะครับผมนะฮะมีหน้าแข้งกระถางละแปดสิบบาทนะครับผมนะฮะ <coughs> ต่อมาก็เป็นลูกของอสงไขยอันนี้ใหญ่หน่อยนะครับผมลูกของอสงไขยนะฮะ กับศิลาหุ้มทองนะครับแบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับต้นนี้นะครับ ต้นนี้แบ่งแปดสิบบาทนะครับผมนะ ก็นี่เป็นราชาวดีนะครับผมนะฮะแบ่งอยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะ <coughs> อันนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับเป็นต้นสุดท้ายแล้วโอ้ยี่สิบเอ็ดนาทีแล้ว ครับ อันนี้เป็นงานหัวนะครับคือจะแบ่งไปทำนะครับเป็นไม้เมล็ดนะครับผม ครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะฮะ คือผมกลัวว่าคุณลูกค้าจะไม่เห็นแสงแดดนะ แสงแดดอ่ะเดี๋ยวแบ่งนะครับผมนะฮะ ไม้เมล็ดนะครับผมนะฮะ ต้นนี้เขาจะแปลกน่าลุ้นดีนะครับผมนะครับ คืออยู่ในหนึ่งก้านเนาะครับผมไม้เมล็ดนะครับเป็นต้นสุดท้ายแล้ว อันนี้หลอดล่าสุดเขานะฮะจะด่างครีมไข่อย่างนี้นะครับผมนะฮะ ครับ ก็ แบ่งให้ไปไปผ่านะครับผมนะครับแบ่งให้ไปทำเลยนะครับทำจำนวนนะครับกระถางนี้นะครับ ขออยู่ที่ เอ่อ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมนะฮะ อันนี้ใบเดียวนะลูกค้าไม่ใช่ใบเดียวแต่คราวนี้เขาขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ถ้าเกิดเขาขึ้นอย่างนี้แทบทุกใบ ผมว่าเป็นไม้ใหม่ที่มีราคาสูงแน่นอนแล้วครับผมนะฮะ อันนี้เป็นหลอดใหม่ด้วยนะครับผมนะฮะ อันนี้เป็นหลอดล่าครับผมอันนี้เป็นใบเบี้ยเขานะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับจริงๆตัวนี้มีเป็นเป็นเกาะเกร็ดกับศิลานะครับผมนะฮะ นะระหว่างเกาะเกร็ดกับศิลานะก็แผงดีนะครับผมผมเอา เอาให้ไปทำจำนวนในราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะฮะครับกราบขอบคุณอย่างสูงนะที่ดูจนจบคลิปนะครับผมนะฮะ เอ่อขอให้ เที่ยวสงกรานต์อย่างมีความสุขนะครับผมนะครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ